สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันอีกแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกหนวดปลาหมึกค่ะ แล้วก็จะผัดบวบนะคะเพื่อนๆ ผัดบวบใส่ไข่ เรามาทำกันเลย ผัดบวบก่อนค่ะ อาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเราได้ไปกินด้วยกัน ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆ
ใส่รองเท้าอันนี้แม่ห้ามใส่นะเนี่ย
ลืมแล้วเนี่ยไม่ใช่เจ็บอย่างนี้เป็นตะ
ล้ม
หงายท้องหลังเป็น หงายท้องเป็นอัมพาตกันพอดี
ไม่ใส่นะเนี่ย
เออไม่ใส่หรอกใส่ตัวเลยเอาไปไว้หน้าบ้านหมดอีกแล้วเช้า ใส่ไปใส่ไป ผัดบวบนะคะเพื่อนๆ กินผัก ซอสปรุงรสสักหน่อยเดี๋ยวค่อยใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรสนิดนึง
อันนี้ว่าผงปรุงรส
ผงปรุงรส <laughs> ใส่ผงปรุงรส เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่2 ลูกก็พอ
อะไรวะตอนแรกมีแต่แดดอะไรมันมืดๆอีกแล้วเนี่ย
ฝนจะตกไงแล้ว
โอ้ยว่าจะสักขาสักหน่อย ผ้าเหม็นไปรอบนึงละ ไปซักโดนตอนฝนตกพอดี
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวได้เอาออกเลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ เดี๋ยวไปเอากระทะ ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ กะเพราปลาหมึก ปลาหมึกที่เราหั่นไว้นะคะเพื่อนๆปลาหมึก กลัวว่าน้ำจะออก น้ำมันหอยหมด เต็มกระทะเลย วันนี้อากาศครึ้มค่ะเพื่อนๆเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่กะเพราค่ะ หอมเลย พยายามจะผัดกะเพราปลาหมึกไม่ให้น้ำมันออกเยอะนะคะ ก็ยังไม่วายเลยค่ะ <laughs> ยังไม่วายน้ำปลาหมึกจะออก น้องเก้น้องแดกตื่นเปล่าเรียกมากินข้าวด้วยลูก โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆผัดกะเพราปลาหมึก น่าอร่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน น้องสามายกกับข้าว มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะชามโตเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผัดบวบใส่ไข่นะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะก็จะมีของว่างเป็นองุ่นนะคะวันนี้ องุ่นคุณแม่ต้องมีทุกวันนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไอ้น้องโม สุดยอด ปุกจม
อยากบน
ผ่อนเสียง
อยากกด
เสียงมันอยู่ในเครื่องแม่หมด มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงผัดกะเพราปลาหมึก น้ำพยายามไม่ให้มีน้ำมันจะออก เพราะน้ำปลา น้ำปลาหมึก อร่อย อร่อย ลูกๆอร่อยเยอะ เอาน้ำมันปุ๊บ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย